เนี่ย วัดบางบอนค่ะ <laughs> มีการเลี้ยงควายด้วยนะ เขาเขาทำเป็นแบบคล้ายๆเหมือนให้ให้คนมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย อ่า มันก็สวยดีเนาะ อืม เมื่อกี้อุตส่าห์เอาขนมไปให้หมาในวัด หมามันยิงค่ะ หมามันไม่กินขนม เนี่ยแม่อ้อมอุตส่าห์เอาไปให้มัน มันไม่กิน สบายใจเขาเลยล่ะ สวยด้วยนะ มันมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันเป็นควายที่สวย เออ มันเป็นควายที่สวย มันไม่ได้ หรือว่ามันยังเด็กอยู่แม่อ้อมก็ไม่รู้นะ หรือว่ามันยังเด็กอยู่ เออ แต่มันสวยดีเนาะ <laughs> อย่ามาขวิดค่อยเด้อ อืม อืม อย่าขวิดค่อยเด้อ มองเนี่ย กินหญ้าไปเด้ <laughs> สงสัยเนาะ ใครวะ มายืนมองมัน <laughs> เออ มันจะมี ดูตัวนางดิ แหนเต็มตัวเลย เด็กๆเห็นคงชอบนะคะ